เจริญพร พุทธศาสนิกชน พุทธมามกาทุกท่านทุกคน ที่เข้ามาอยู่ใน ช่องสมบูรณ์ชาแนล ให้กดไลค์กด แชร์กด Subscribe กดติดใจติดตามให้สมบูรณ์ชาแนล วันนี้ก็เข้ามาในเรื่อง ธรรมบรรยายหรือบุคลาธิฐานให้ท่านสาธุชนทั้งหลายได้ฟังได้รับรู้ มีเรื่องกล่าวว่า ในพุทธกาลสมัยพระพุทธองค์ ผู้เล่า นิทานชาดก เรื่อง คนที่ฉลาด จุลเศรษฐะ จุลเศรษฐีชาดก เป็นเรื่องของคนผู้ฉลาด คนผู้ฉลาดนี่ตั้งโตได้ง่ายได้เร็ว จุล เศรษฐีชาดก ชื่อเรื่อง ในครั้งนั้นสมัยหนึ่ง พระพุทธเจ้าประทับอยู่ชีวกัมพวัน ในชีวกัมพวันเมืองราชคฤห์ ทรงปรารภพระจุลปัณณกะเถระ ผู้โง่เขลา ผู้โง่เขลา ที่บรรลุธรรม ได้ ด้วยการลูบคำ ผ้าเก่าที่พิจารณาเห็น ความไม่เที่ยงของสังขาร ได้ตัดอดีตนิทานมาสาธก ให้ฟังว่า การละครั้งเนิ่นนานมาแล้ว พระโพธิสัตว์เกิดเป็นจุลเศรษฐี ราชบัณฑิต ของพระราชาเมืองพาราณสี เป็นผู้ฉลาดเฉียบแหลม รู้นิมิตทั้งปวง วันหนึ่งขณะที่ท่าน เศรษฐีจะไปเข้าเฝ้าพระราชาเห็นหนูตายตัวหนึ่ง ในระหว่างทาง คำนวณดูฤกษ์แล้ว ก็เอ่ยปากขึ้นว่า ใครเอาหนูตัวนี้ไป จะสามารถเลี้ยงดูภรรยาและประกอบการงานได้ คนรับใช้นายหนึ่ง ที่ติดตามท่านเศรษฐีเมื่อได้ฟังคำนั้นแล้ว จึงได้ถือเอาหนูตายตัวนั้น ไปขายที่ตลาด เพื่อเป็นอาหารของแมว ได้เงินมา ได้เงินกหา ได้เงินกหนิก ได้เงินกากนิกะหนึ่ง ได้เงินกนิกะ เงินประมาณนั้นเงินกานิกะหนึ่งนั่นประมาณ50 สตางค์ ถ้าเป็นเงินบ้านเราก็เป็นเงิน50 สตางค์ เงินกานิกะหนึ่งนั่นนะ ถ้าเปรียบเป็นเงินบ้านเราก็เป็นเงิน50 สตางค์ จึงซื้อน้ำอ้อยและได้ตักน้ำดื่ม ไปในหม้อหนึ่ง เดินผ่านไปพบพวกช่าง ดอกไม้ พวกช่างดอกไม้ มาจากป่า จึงแบ่งน้ำอ้อยและน้ำให้ดื่ม พวกช่างดอกไม้ นั้นได้มอบดอกไม้ให้แก่ เขาคนนั้นคนละกำมือคนละกำมือ เขานำดอกไม้ ไปขายและซื้อน้ำอ้อยเช่นเดิม ในวันใหม่ ได้ถือน้ำอ้อย และหม้อน้ำ ไปที่สวนดอกไม้ เอาไปที่สวนดอกไม้นั่นอีก ทำโดยลักษณะเดิม เขา นำดอกไม้นั่นไปขายได้เงิน8 กหาปณะ ประมาณ32 บาท คืนหนึ่งมีพายุฝนตกหนัก ทำให้สวนหลวง มีไม้ล้มละเกะละกะทั่วไป หมดปัญญาที่คนเฝ้าสวน จะนำไปทิ้ง เขาจึงไปอาสานำกิ่งไม้นั่นไปทิ้งด้วยการ ให้น้ำอ้อยแก่เด็กๆ ให้มาช่วยขนกิ่งไม้ไปกองไว้ที่ประตูสวนหลวง ใช้เวลาเพียงครู่เดียวเท่านั้น ไม่นานช่างหม้อหลวงกำลัง เที่ยวเดินหาฟืนเผาภาชนะดินของหลวง ผ่านมาพบ เขาผ่านมาพบเข้า จึงขอซื้อไม้กองนั่น ไปด้วยเงิน16 กหาปณะ เพื่อ รวมกับเงินกองเดิม เมื่อรวมกับเงินกองเดิมเขามีเงิน24 กหาปณะ วันต่อมาเขาได้ตั้งตุ่มน้ำดื่มไว้ที่ประตูเมือง เพื่อจะบริการ ให้พวกคนหาบหญ้า500 คน พวกคนหาบหญ้าไปขายนั้น500 คน พวกคนหาบหญ้าดื่มน้ำแล้ว ก็กล่าวขอบคุณ เขาพร้อมกับเอ่ยปาก ปรารถนาไว้ว่า ถ้า เขามีงานอะไร ให้ช่วยก็บอก การทำเช่นนี้ไม่นานเขาก็มี มิตรสหายจำนวนมาก ทั้งคนทำงานบนบกและทำงานในน้ำ ต่อมาวันหนึ่ง สหายทางไกลคนหนึ่ง แวะมาบอกเขาว่าวันพรุ่งนี้จะมีพ่อค้าม้าจำนวน500ตัว จะมีม้าจำนวน500ตัวเดินทางเข้ามาในเมือง เขาจึงไปขอหญ้าจากคนหาบหญ้า คนละกำมือพร้อมกับขอร้องว่า ถ้าเขายังไม่ได้ขายหญ้าหมด พวกท่านอย่าเพิ่งไปขายเลย ขอให้เราขายหญ้าก่อน บอกกับพวกขายหญ้า พวกคนหาบหญ้าก็รับปากว่า พวกพ่อค้าม้าจึงมาซื้อหญ้าจากเขาเป็นจำนวน1,000 กหาปณะประมาณ 4,000 บาท เวลาผ่านไป 2-3 วัน สหายทางน้ำคนหนึ่ง แวะมาบอกเขาว่ามีเรือสินค้าใหญ่มาจอดที่ท่าแล้ว เขาจึงนำเงิน8 กหาปณะไปเช่ารถไปท่าเรือด้วยบริวารและยศใหญ่ ให้แหวนวงหนึ่งมัดจำสินค้าแก่นายเรือ แล้วไปพำนักอยู่ที่ไม่ไกลจากเรือ นั่นแสดงตนเป็นพ่อค้าใหญ่ พ่อค้าชาวเมืองพาราณสีประมาณ100 คน เมื่อทราบแล้วว่ามีเรือสินค้าจอดเทียบท่าแล้วก็พากันไปเพื่อซื้อสินค้า เจ้าของเรือจึงบอกให้ไปตกลงกับพ่อค้าใหญ่ผู้มัดจำไว้แล้ว ด้วยอุบายเช่นนี้พ่อค้าเหล่านั้นได้ไปพบเขาและขอมีหุ้นส่วนกับเขาคนละ1,000 กหาปณะและซื้อสินค้าอีกคนละ1,000 กหาปณะรวมแล้วเขาได้เงินประมาณ 40,000 ไม่ใช่ 40,000 ประมาณ 200,000 กหาปณะเขาได้เงิน 200,000 กหาปณะนั้นแล้ว ในวันรุ่งขึ้นเขาคิดถึงอุปการะคุณของท่านเศรษฐี จึงนำเงิน100,000ไปมอบให้แก่เศรษฐีพร้อมกับเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง เศรษฐี โดยการให้เวลาเพียง4 เดือน โดยการให้เวลาเพียง4 เดือนเท่านั้น ท่านเศรษฐีพอใจมาก จึงยกธิดาให้เขาเลย มอบตำแหน่ง เศรษฐีให้เขาทำหน้าที่สืบต่อไป พระพุทธองค์เมื่อตัด อดีตนิทานจบแล้ว ได้ตรัสพระคาถาว่า ผู้มีปัญญาพิจารณาเห็นโดย ประจักษ์ เห็นโดยประจักษ์ย่อมตั้งตนได้ด้วย สิ่งของอันนี้ อันมีมูลค่าเพียงเล็กน้อย เหมือนคนก่อไฟกองน้อยๆทำให้เป็นกองไฟใหญ่ๆได้ นี่แหละท่านทั้งหลาย คนผู้เขามีปัญญาเฉียบแหลมแล้ว เขาคิดหาทางที่จะสร้างผลกำไรขึ้นมาจากของเล็กๆน้อยๆนั้น ไม่จำเป็นที่จะไปขนขวยเอาสิ่งของที่ใหญ่ๆโตมาลงทุนลงรอน ถ้าคนมีปัญญาแล้ว จะเริ่มต้นไปแต่แค่บาทหนึ่ง2 บาทเท่านั้น เขาก็จะเติบโตขึ้นไปด้วย การที่มูนะ มีมานะ เขาก็จะเลื่อนรุ่งเรืองขึ้นไปด้วยความขยันหมั่นเพียร บางคนนี่หาต้นทุนต้นรอนเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านไปลงทุน แต่แล้ว วาสนาไม่อำนวยให้ก็ขาดทุนยับเยิน เกิดเป็นคนขอทานไปฉะนั้น ไอ้เศรษฐีคนนี้เขามีเพียงแค่50 ตังค์เอาหนูไปขายเท่านั้น หนูนั่นเขาตีราคาให้แค่50 สตางค์ ครึ่งกหาปณะ50 สตางค์นั้นเขาไปลงทุนลงรอนใด กลับขึ้นมาเป็นเงินถึง400,000 กหาปณะ อยู่ในความ มีปัญญาดี และความเฉลียวฉลาด รอบรู้ในการกระทำในสิ่งของนั้นๆวันนี้ที่อาตมาภาพ ได้นำมาสาธกให้ท่านทั้งหลายได้ ฟังวันนี้ ก็หวังว่าจะเป็นอุทาหรณ์ สอนใจให้ท่านทั้งหลายผู้จะลงทุนลงรอนทำการค้าต่อไป วันนี้ก็สมควรแก่เวลาขอหยุดไว้เพียงแค่นี้ก่อน สวัสดีเจริญพร